ตอนเช้าออกข่าวมาว่าได้จับมือที่แฮ็กข้อมูลของประชาชนไปห้าสิบห้าล้านคนได้แล้ว ตกตอนเย็นบอกว่าจับไม่ได้อีกแล้ว รู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร เป็นแค่ทหารชั้นประทวน มีเมียเป็นพยาบาล ได้ข้อมูลมาจากเมีย เพราะเมียทำหน้าที่เกี่ยวกับแอปหมอพร้อม ยังจับไม่ได้ เพราะปิดเครื่อง แล้วก็หนีไปไหนแล้วไม่รู้ ยังตามตัวไม่เจอ แล้วที่ออกข่าวตอนเช้าคืออะไรวะ จริงเปล่า ไม่หลอกกันนะ ถ้าจับได้ใครต้องรับผิดชอบ ทั้งหมอทั้งทหารใครต้องรับผิดชอบเนี่ย และเห็นออกมาแถลงข่าว ถึงจะรู้ตัว แต่ก็จะไปจับสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ ต้องผ่านกระบวนการ จู่ๆจะไปจับไม่ได้ ต้องทำเรื่อง ไปที่ผู้บังคับบัญชา เป็นขั้นเป็นตอน เฮ้ยจริงดิ ทหารทำผิดนี้จู่ๆจะไปจับไม่ได้ใช่ปะ ต้องให้ทหารชั้นผู้ใหญ่รับรู้ และต้องให้ทหารรัฐธรรมนูญ พาตัวมา มาสอบสวน แต่ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปจับได้เลย เฮ้ยนี่มันสองมาตรฐานหรือเปล่า พูดแบบนี้มันก็เท่ากับสองมาตรฐานเหรอดิ ประชาชนเดือดร้อนจะเป็นจะตาย แถลงข่าวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อน ไม่สลดกันเลย ท่านอยากจะพูดอะไรก็พูดออกมาให้หมดนะท่านรัฐมนตรีใครที่ไม่รู้ก็จะได้รู้ ว่านี่แหละประเทศกูมี